ก็ ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับปานนะครับ ก็ย้ายช่องแล้วนะครับ ก็มาอยู่ช่องนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เห็นข้างล่างไหมครับ ที่จะเขียนคำว่าเอฟเฟกนะครับ มีจะมีคำว่า ที เอช นะครับ นี่ครับ ก็ย้ายช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์ช่องไว้นะครับ ก็อาจเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ หรือเกมบัสแต่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเล่นนะฮะ ผมก็จะรอจนกว่าเกมบัสอัปเดตมาใหม่นะครับ เล่นจนเบื่อนะครับ ก็ ไม่ได้เล่น Free Fire มาหลายปีแล้วเพราะเจมนะเพิ่งจะปลดล็อกแบนให้ผมนะครับ คือปลดล็อกแป๊บเดียวนะครับ ไม่ทันไรครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือ มันเติมเพชรไม่ได้ <laughs> ผมก็งงอยู่ว่า เอ้าทำไมเติมเพชรไม่ได้ เออ เดี๋ยวเราเข้าในเกมเลยดีกว่า ว้าไปเลย โอเคนะครับ ก็สังเกตข้างบนไหมครับ ตอนนี้เพชรผมเหลือหนึ่งอันนะครับ ตอนแรกผมเพชรผมเหลือประมาณสักประมาณหกสิบสี่ใช่ไหมหกสิบสี่เพชรจำได้ครับตอนที่เติมนะครับ แต่คราวนี้ what the fuck เติมไม่ได้เฉยเลย ผมก็เออเลย